โดยสถานการณ์คลื่นลมแนวชายฝั่งอ่าวไทยบริเวณนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะอำเภอศรีชนและกระทาซาลาปากพนังหัวไซข้องคอนเนี่ยค่ะก็ยังคงมีน้ำเลนุ่นสูงอยู่เหมือนกันค่ะความแรงของความสูงของคลื่นเนี่ย3 เมตรนะสัตว์เข้าห้าฝั่งอย่างต่อเนื่องค่ะประกอบกับมีน้ำทะเลนุ่นสูงกันชาวบ้านเขาเรียกปรากฏการณ์พันนี้ว่าลมอัดค่ะ
ลมอัดอ๋อ
นั่นแหละค่ะตอนนี้ก็เลยต้องบอกว่ามีภาพที่ปรากฏในโซเชียลกันผีเบาเกลียงนะคะ
นี่แหละครับปรากฏในโซเชียลนี่ก็จัดอ่านศพเลย
อืม
อ่านศพแต่เราได้ในข้าวนะจัดอ่านศพของนายสุทนแก้วข้าว43 ปีแล้วครับแล้วก็แน่นอนครับเกิดน้ำท่วมใช่ไหมต้องเคลื่อนย้ายกันยุ่งเลยนะครับในออม ส่วนผู้บันทึกภาพคือนายจตุพลพุทธโนมใน21 ปีนะได้มีการถ่ายภาพคลิปการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายศพสำหรับของงานดังกล่าวนะก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์นะครับส่วนรีสอร์ทบัวแก้วเคริมาตาซาร่านี่แหละครับก็อยู่ในวิกฤตเหมือนกันนี่เพราะอะไรนั่นน้ำมาอีกถึงแล้วถึงว่าได้แล้วน้องออมชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่านะอันนี้น้ำกระโถนี่ถึงว่ามากกว่า20 เมตรแล้วอดีตเนี่ยยานนี้เคยเป็นพื้นแผ่นดินนะครับแต่ถูกกัดง่ายไปทีละฮิตนะมากกว่า500 เมตรแล้วตอนนี้นะโอ้โหเร่งนะแค่คนก็เร่งสุราษฎร์ก็เร่งครับ อ่ะนะครับผ่านกันไปเรื่องเหตุการณ์น้ำในงานทบที่พูดถึงมาได้แต่เดียวใช่ไหมน้ำขึ้นมาถึงที่ตั้งยิบทบเลยนะโยม
ค่ะ อืม